พอดีผมก็ได้ประกาศไปใน <laughs> ห้องโลก ขอ C4 ก็มีคนนี้เขาใจดี คนใจดีเขาจะให้ C4 FC ผมเขาจะให้ C4 ที่จริงผมก็อยากจะแลกของกับเขานะตอนแรกก็ไม่ได้ขอแล้วคือใครมี C4 ขอแลกหน่อยอะไรเงี้ย จะแลกกับอะไรตอนแรกเขาจะแลกเอาฮอ แล้วพอดีผมไม่มีของคราฟฮอให้เขา เขาบอกไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมให้ C4 โอเคขอขอบคุณมาก เป็นเครดิตให้ ผมก็อันนี้นะผมไปแย่งแอร์เขาไม่ได้นะ <laughs> โดนเขากดยับ ก็ต้องแบบแบ่งปัน อันนี้ก็ไหนอะเดี๋ยวเขาก็มานะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว บางคนก็หาว่าผมหยิ่งไม่ค่อยตอบนะผมไม่ค่อยมีเวลาตอบทุกคนนะบางครั้งคอมเมนต์มาเป็น 10-20 ข้อความผมอ่านไม่ทัน <laughs> อันนี้ก็ขออภัยด้วยคนที่ผมไม่ได้ตอบนะครับ แต่ผมก็พยายามตอบทุกคนแหละพยายามพูดคุยเล่นกันก็ขอขอบคุณมากนี่ก็น่าจะให้ลูกแคน เอา C4 มาให้ <laughs> ผมก็ได้ C4 และเดี๋ยวก็ไปหา raid บ้านต่อไม่รู้จะไหวหรือเปล่าในส่วนของเซิร์ฟจัดอันดับเนี่ย เอาละก็ขอกราบสวัสดีครับทุกคนทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับเกม Last Island of Survival Unknown 15 Day ใช่ไหม <laughs> ใช่แหละ ชื่อมันยาวก็เป็นว่าLast Island ทำไม skin ผม skin ปืนอันนี้ผมหายเดี๋ยวผม <laughs> ทำไม skin ปืนQBZ ผมไม่มีผมมี skin QBZ อยู่นะ skin ไม่ได้ skill skin ปืน ไม่ได้ใส่นี่เองถึงว่าทำไมไม่มี skin เดี๋ยวเข้าเซิร์ฟก่อน skin ผมหายเฉย <laughs> เขาว่าทำไม skin มันหาย โอเคกลับมาแล้ว skin สวยๆหล่อๆงี้สิอาจจะมืดหน่อยนะพอดีกว่าจะเตรียมของเสร็จอะไรเสร็จมืดพอดี นี่อะไรอะ เขามาทำอะไรอะ อ๋อ <laughs> ลูก clan ที่ผมรับเขาใหม่เขาไป raid มา <laughs> ไป raid คนนี้มา เอ้ารถทำไมเนี่ยไป raid บ้านคนนี้มาC4 พอดีอยากจะบอกว่า ได้มาแล้วแล้วก็ลูก clan อีกคนนึงดันเรียนไปแล้ว <laughs> แล้วผมก็ดัน craft ส่วนของไดซะหมดผงขาวนะครับไดหมดไปซะก่อนเลยไม่มี craft C4 เซิร์ฟดึงหน่อยนะเนี่ย อันนี้เป็นเซิร์ฟ PC นะไม่รู้ว่ามันทำไมถึงดึง ต้องใส่น่าจะเป็นเซิร์ฟ อันเนี้ย ping เยอะ ping มันเยอะมันเลยดึก เดี๋ยวผมไป raid แถวนี้มันมีบ้านให้ raid อยู่ ผมเช็คแล้วหลังนี้ไม่ใช่ของคนไทยคนนี้น่าจะเป็น เวียดนามปะ หรือฟิลิปปินส์ไม่รู้อะน่าจะฟิลิปปินส์มั้งหลังเนี้ย ได้มาสำรวจ ตรวจสอบไปแล้วไม่ใช่บ้านคนไทยแน่นอน <laughs> โอเคนึกว่าคน ตรงนี้มีอีกหลังหนึ่ง คือ ส่วนใหญ่ raid อะมันยากบางคนก็ขอขอบเดี๋ยวผมขอขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับผมอ่านหมดเลย ขอขอบคุณมากบางคนก็บอกว่าพี่ระเบิดบิวเลยไม่ต้องพังกล่องก็ได้ ของมันก็ drop อ๋อบางคนก็บอกพี่ต้องพังกล่องก่อนแล้วค่อยพังบิว ก็ขอขอบคุณนะผมอ่านเลยว่าวิธีการ raid บ้านในเซิร์ฟจัดอันดับต้องทำยังไงเนาะ บางครั้งผมก็ไม่เข้าใจ แต่บางคนบอกพี่เก็บของไว้เยอะๆแล้วค่อย raid 3วันสุดท้ายจะดีกว่าเพราะ3วันสุดท้ายมันจะ raid ได้ปกติอะไรอย่างเงี้ยคือจะไม่เป็นสีแดงคือ3วันสุดท้ายคือเหรียญตกแล้วนะมันจะ raid กันได้ปกติ คนนี้เขาสร้างบ้านแบบนี้ใช่ไหมมีบล็อกกันระเบิดแต่ว่ายังเป็นไม้อยู่นะ <laughs> อันนี้วันที่3นะบอกไว้ก่อนนะ ทำไมพี่ทำไม raid บ้านมงบ้านไม้อะเพราะมันเป็นวันแค่วันที่3ของเซิร์ฟเอง บางคนเขาก็เล่นคนเดียวเขาฟาร์มไม่ทันนะประตูไฮ กำแพงเหล็ก แต่ผม มีไดมีอะไรพร้อมอยู่ มา4ลูก แพงคนนี้ก็รับมา test ใครอยากจะเข้าก็ทักมานะ แต่ว่ารับ test อยู่ในส่วนของลูคัสเขาก็รับ test อยู่นะเดี๋ยวทักมาเดี๋ยวผมจะส่งต่อให้ลูคัส test อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ บางครั้งผมก็ ตอนนี้ไม่ค่อยได้ ดูมันแดงมันมองไม่ค่อยเห็นอะโอ้ยจะพูดอะไรเมื่อกี้ลืมเลยเดี๋ยวผมดูบ้านก่อนมันแดงอะ เป็นสีแดงแป๊ดเลยอะ เดี๋ยว เอายังไงดีวะ ระเบิดเหล็กไปแล้วกัน <laughs> ไป12ลูกกำแพงเหล็กอะใช้ได้12ลูกข้าวต้มมัดอะข้าวต้มมัดบ่อยๆจะเอาสั่นเลยทีเดียว ประตูใช่ไหมนะใช่ไหมผมมองไม่เห็น จะพังแล้วเหรอหรือ มันดูยากนะแต่ว่าก็เอาเดี๋ยวจะบึ้มเท่าที่บึ้มได้ ลุ้น <laughs> มันตื่นเต้นนะมันลุ้นใช่ป่าวะ <laughs> มองไม่เห็น ต้องลุ้นเข้าไปเสี่ยงเอ้ยอ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นกำแพง โอเคประตูข้างล่าง เฮ้ยป้อมปืนมันยิงข้างล่าง มันมองไม่เห็น ไม่กล้าจะลงไปเสี่ยงด้วย <laughs> เฮ้ยข้างล่างมีอะไรอ่ะมีป้อมปืนใช่ไหม ไม่กล้าลงไปเสี่ยงด้วยมองไม่เห็นไงไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร <laughs> เดี๋ยวขึ้นบนดีกว่าผมว่านะเดี๋ยวหาทางขึ้นปีนขึ้นบนดีกว่า แล้วเจาะลงมาข้างล่างจะปลอดภัยกว่าเราจะแบบ มองไม่เห็นอะไรเลยเดี๋ยวบอกลูกแคนมันมองไม่เห็นจริงๆอ่ะดูดิมันแดงแป๊ดไปหมดอ่ะมันไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลย เดี๋ยวผมหาทางขึ้นบนดีกว่าเดี๋ยวเจาะตรงนี้ กำแพงบน ตรงนี้ประตูบันได เดี๋ยวเจาะตรงนี้ ถอยแป๊บถอยแป๊บบอกถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวเจาะตรงนี้ ตรงนี้ขึ้นไปเดี๋ยวเจาะแผ่นตรงนี้เป็นเหล็กใช่ไหม ก็จะเจาะ เจาะปูนแล้วก็แปะเหล็กขึ้นไป ได้อยู่โอเค10 ลูก จัดไปเจ้าของบ้านอยู่เนี่ยเห็นรอยเท้าขึ้นป่ะ เจ้าของบ้านอยู่ กลัวเขาซ่อมมากเลย ถ้าเขาซ่อมนี่ก็โดนขังเลยเนี่ย แปะบนแล้วกัน แต่ยังไม่เข้าตัวบ้านแล้วกันเดี๋ยวพอดูว่าเข้าได้เดี๋ยวค่อยเข้าเนี่ย ตรงนี้เข้าได้โอเค แปะบันไดแล้วค่อยเข้า รีบขึ้นรีบขึ้น รีบขึ้น <laughs> ก่อนที่ซ่อมตอนที่อยู่ข้างในนะโดนขังเลยนะ คือมันซ่อมได้นะเอ้ยมีป้อมปืน ไม่เป็นไรป้อมลูกซองไหวอยู่คืออย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดเจ้าบ้านเขาซ่อมมาคือโดนขังเลยคือที่เป็นแดงๆนี่มันสามารถซ่อมได้นะ มัน raid ยากอยู่นะสำหรับเซิร์ฟจัดอันดับอะถ้า raid แล้ว raid นั่นไง <laughs> พูดไม่ทันจบถ้า raid ไม่ทันอันเนี้ยคือมันซ่อมเลยเห็นไหมมันเป็นเหมือนเดิมเลยอะเวลามันซ่อมเสร็จแล้วมันเป็นเหมือนเดิมอะครับ คือมันเอายากเลยเดี๋ยวผมช่วยลูกแคนก่อนอยู่ขังอยู่ข้างในไป4 ลูก ไม่ประหยัดละ เอาลูกแคนออกมาก่อนอยู่ด้านในอะ เดี๋ยวมา เนี่ยเห็นไหม แต่ไม่เป็นไรคือผมก็เข้ามาแล้วก็อยู่ข้างในแหละ ถ้าอยู่ในแบบคิดว่าปลอดภัยอ่ะก็เลยต่อได้ ถ้าเขายังไม่ซ่อมก่อนนะ หวังว่า ถึงไว้ป้อมปืนโอ้โหข้างล่างนี่ไงประตูแล้วประตูหายด้วยประเด็น ผมไม่มีอดีด้วย ไหวปะเนี่ย ก็ตอนแรกผมว่าจะ craft C4 แล้วก็รอคน craft ไม่ใช่ผมไม่ได้เรียน C4 อีกคนหนึ่งเขาเรียนใช่ไหมลูกเขียนแล้วผมก็จะรอ craft ผงขาวทิ้งไว้แล้วก็รอเขามาทำ C4 เขาก็ไม่เข้ามาสักทีผมก็เลยทำไดไปซะหมดเลยแล้วค่อยแบบมาไล่ raid เอาถ้าไม่เจอ <laughs> คงวันที่3คงไม่เจอเหล็กไฮมั่งอะไรเงี้ย แต่เจอประตูไฮก็ยากอยู่นะต้องใช้ C4 4 ลูกกับประตูไฮเนี่ย เอาไงอะ <laughs> เปิดตรงนี้ไปเลย4 ลูก ดูก่อน ทางไปไหนตอนเนี้ย คือระเบิดเล่นแล้วแหละ ปั๊มยาก่อน เอ้า ป้อมปืนได4ลูกก็แตกแล้วเหรอ4หรือ8วะเมื่อกี้มันโดน damage จากประตูอีก2นะ ปะอันนี้ไปอีก6เมื่อกี้แปะไป3เมื่อกี้มันโดนอันนี้ไป7 7ประมาณ7ลูกนะ7ลูก ไม่ต้องใช้ได4ถ้าได4ลูกป้อมปืนแตกใช้ ข้าวต้ม7ลูกป้อมปืนแตกใช้อันนี้ ข้างบนเป็นทางขึ้นนี่หว่าไม่มีอะไร ข้างล่างมันอยู่ชั้นนี้แหละห้องนี้แหละ เนี่ยห้องนี้แหละผมว่านะ เดี๋ยวผมกลับไปทำเป็น C4 ดีกว่ามั้ง เพราะว่ามันซ่อมไปแล้วรอบนึงมันก็ต้องรอ cooldown ประมาณเนี่ยตรงนี้เป็นห้องเตา มันรอ cooldown อีก เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยกำแพงใกล้จะพังแล้วนี่หว่าเดี๋ยวผมไปทำ ของหมดเดี๋ยวไปทำไดมาน่าจะทันมั้งเนี่ย ตรงนี้ยังตรงนี้มันใกล้พังถ้าไดอีก5ลูกนี่จบเลยนะเนี่ย มันเลือดมันเกินครึ่งแล้วไงอีก5ลูกนี่พังถึงห้องข้างล่างเลย ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะเดี๋ยวกลับไปทำก่อนกลับไปทำเดี๋ยวผมกลับไปทำ <laughs> กลับไปทำระเบิดก่อนน่าจะทันอยู่มั้ง พี่มันซ่อมแล้ว <laughs> สรุปไม่ทันนะ คือเขาซ่อมบ้านแล้วไม่ทันบ้านมันจะมี cooldown เท่าไหร่นะ20 x 20 200กว่าวิมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเวลาซ่อมไปครั้งหนึ่งแล้วมันจะมี cooldown 200กว่าวิเพื่อจะซ่อมได้อีกครั้งหนึ่ง ไม่ทันนะ <laughs> ไปดูเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนเดี๋ยวพาทุกคนไปดูคือมันซ่อมเสร็จปุ๊บ บ้านกลับมาเป็นเหมือนเดิมเลย คือที่ระเบิดไปเมื่อกี้คือต้องระเบิดใหม่อ่ะ <laughs> มัน raid ยากในส่วนของเซิร์ฟจัดอันดับแต่ว่า raid มันอ่ะ raid ได้อยู่ raid เอามันอ่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่บ้านมันไม่ค่อยใหญ่กันบ้านก็แหละประมาณนี้แหละที่ผมเห็นนะ นอกจากคนเขาลงเป็น clan อ่ะถ้าลงเป็น clan ก็จะเล่นยากถ้าใครแบบเล่นในโหมดโซโล่เล่นคนเดียวไม่มีเพื่อนเล่นแล้วแบบไม่รู้จะไปเล่นตรงไหนอะไรยังไงอ่ะผมว่าเซิร์ฟจัดอันดับก็ตอบโจทย์อยู่นะเพราะว่าเวลาในส่วนของการ raid ก็คือมันก็ต้อง raid หลัง6 โมงถึง5 ทุ่มช่วงเวลานั้นนะคุณทำงานเสร็จหรือเลิกเรียนมาแล้วคุณก็สามารถเฝ้าบ้านคุณได้ สบายแล้วก็คุณมีเวลาฟาร์มเวลาคุณยิงใครไม่เก่งหรือแบบโดนยิงตายบ่อยเงี้ยของคุณแค่ drop แค่ 20% เองนะเวลาตายแต่ว่าอันนี้พูดถึง หลัง ก่อน3วันสุดท้ายนะถ้าหลัง3วันสุดท้ายของเหรียญตกแล้วนั้นคือจะ raid ได้ตามปกติ โหหลังจากนั้นคุณก็อัพบ้านอัพอะไรแบบ เป็นเหล็กคงเหล็กไฮอะไรแล้วแหละผมว่านะก็คือมันก็คงจะ raid ยากถึงว่าเรา อยู่บ้านคนเดียวมันก็ raid ยากอะไรหน่อยคือคุณก็ได้เล่นแบบเยอะแล้วนะสำหรับคนที่เล่นโซโล่ที่อยากจะเล่นแล้วแบบมันไม่มีเซิร์ฟให้เล่นน่ะ เพราะผมคิดว่าเซิร์ฟโซโล่เนี่ยเขาอัพใหม่บ้านใช้ไรเหมือนเดิม <laughs> เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอ้โห เป็นไงล่ะ เพราะผมว่าที่เขาเซิร์ฟโซโล่ออกเพราะว่าเกียร์มันเยอะไงฮะ คนเขาชอบเอาทีมไปลง เอา clan ไปลงในโหมดโซโล่ทั้งๆที่เขาก็พยายามปรับ ไม่ให้อยู่บ้านเดียวกันแล้ว ไม่ให้ตี้กันแล้ว ก็ยังทำ bug เพื่อเอา clan ไปลงกันได้อะไรเงี้ย มันก็ทำให้เขาเลยต้องเอาออกไปเลยตัดปัญหา เพราะว่ามีคนฟ้องกันเยอะ <laughs> จบ มันยากจริงนะ raid ตอนออนไลน์อ่ะบอกเลย สำหรับถ้าเรา raid ออนไลน์มัน raid ยากเลย บ้านอ่ะ บ้านอย่างเงี้ย ถ้าคุณอยู่บ้านนี้ผมก็ raid ยากเหมือนกัน ก็ อันนี้เพิ่งวันที่3เดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าจะมีต่อไหม ถ้าใครอยากให้อยู่ยาวๆก็กดไลค์ขอสัก 1,000 ไลค์อ่ะ เดี๋ยวจะได้อยู่ต่อสำหรับเซิร์ฟนี้ของที่เหลือก็มีประมาณนี้ <laughs> ของก็ผงขาวก็หมดก็ โอเคครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เดี๋ยวพูดต่อนิดนึง ในส่วนของเซิร์ฟที่ผมสร้างใช่ไหมเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวเข้าไปดูแลอยู่นะ เข้าไปจัดกิจกรรมอะไรอยู่ก็เป็นพักๆนะ ก็ไม่ได้ว่าทิ้งหายตายจากไปไหนแบบเปิดแล้วทิ้งเลย เข้าไปเปิดมั่งเล่นมั่ง เดี๋ยวเข้าไปแบบแจกกิจกรรมหรือแอบไปแจกกล่องตามป่าตามเขาอะไรประมาณนี้ ใครไปฟาร์มแร่เจอก็ มาโพสต์บอกในแฟนเพจในกลุ่มในเพจผมได้ก็ สภาประชาสัมพันธ์แค่นี้แหละ ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย โอ้เย่